اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور.
فرحة الدنيا بلقاء الأحباب تزيد، والقلوب تذوب كأن الليلة عيد.
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนาน คิดพูดทำนำสู่ความสำเร็จกับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการมุสลิมไทม์ซึ่งเราพบกันเป็นประจำนะครับทุกเช้าวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้ากดหนึ่งครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวมากมายเหลือเกินในสังคมเรานำมาเสนอท่านผู้ชมนะครับและเรื่องราวของศาสนาเพื่อนำสู่การปฏิบัติและประกอบกับความเคลื่อนไหวของคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยและในช่วงนี้นะครับเราจะไปดูกันนะครับว่าน้องๆที่ได้รับทุนการสนับสนุนจากมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยนั้นเขามีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างในช่วงนี้ครับ
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ชื่อนางสาวนุจบาอามีนค่ะ เอ่อมาจากคณะรัฐศาสตร์ บริหารรัฐกิจ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ ดีใจค่ะตอนที่ได้รับทุน เพราะว่าตอนแรกอะค่ะ ก็คาดหวังว่าจะได้แค่ทุนแบบปีเดียวค่ะ เป็นแบบปีเดียว เพราะว่าตอนนั้นแบบสถานการณ์โควิดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอประกาศว่าก็ได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งคนที่ได้เป็นได้ได้ทุนแบบว่าต่อเนื่องค่ะ ก็ดีใจมากค่ะ ทางญาติค่ะ ส่งมาในไลน์กลุ่มว่าเออศูนย์กลางมีประกาศรับทุนค่ะ ก็เลยบอกว่าลองเข้าไปดูข้อมูลค่ะ แล้วก็มาสมัครค่ะ การรับทุนของศูนย์กลางค่ะ ก็ช่วยเหลือครอบครัวมากค่ะ แบบว่าเอ่อช่วยลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าเทอมแล้วก็ค่ากินอยู่ส่วนหนึ่งค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นทุนต่อเนื่องที่ได้รับอะค่ะ ก็จะมีในส่วนของค่าเทอมแบบเต็มจำนวน แล้วก็ค่าค่าใช้จ่ายรายเดือนค่ะสำหรับคนที่อยู่อาศัยอยู่กับครอบครัวค่ะ แบบไปกับมหาวิทยาลัยเงี้ยค่ะ ก็จะได้เดือนละ สองพัน บาท แต่ว่าถ้าเกิดว่าอย่างหนูอยู่หออย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้เดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ต่อเดือน ที่ผ่านมาค่ะ ก็ยังไม่ได้ช่วยเหลือ เอ่อไม่ได้ช่วยเหลือแบบว่าสังคมแบบ แบบเต็มที่อะค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นงานอาสาสมัครภายในโรงเรียนมากกว่า แต่ว่าก็มีวางแผนไว้ค่ะว่า เอ่อ จะทำงานเพื่อสังคมอยู่ ถ้าเกิดว่าหมดโควิดเนี่ยค่ะ ก็จะมีโอกาส ก็จะหาโอกาสมากขึ้นค่ะ เข้าเข้ามาทำงานที่มูลนิธิแบบ บ่อยอยู่ค่ะ ตั้งแต่แบบว่าช่วงประกาศรับสมัครของ อนุบาลประถมมัธยมอย่างเงี้ยค่ะ ก็เข้ามาจัดการ เอกสารแล้วก็เรียนรู้งานกับรุ่นพี่ค่ะ แล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นการ แจกสำหรับปวช ปวส กับ ปริญญาตรีค่ะ ก็มาช่วยงานอีกค่ะ อย่างแรกอะค่ะ ตอนที่แบบว่าได้รับทุนอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้แบบว่าชุกรกับอัลลอฮ์ให้มากๆ เพราะว่าทุนที่ได้รับตรงเนี้ยมันก็เป็นมันไม่ได้ด้วยจากความสามารถของเราอะค่ะ มันก็ เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์กำหนดมาให้เราได้รับค่ะ แล้วก็อย่างที่สองระยะเวลาในการ ได้ร่วมงานกับทางศูนย์กลางค่ะ ก็ให้เรียนรู้งานอย่างเต็มที่ เพื่อที่ว่าแบบว่าในอนาคตข้างหน้าค่ะ เราก็สามารถ ใช้ ประสบการณ์ตรงนี้ได้อีกค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายคือก็ให้มีเนียดว่า หลังจากที่เราพ้นสภาพการเป็นนักศึกษาแล้วอะค่ะ ก็ ให้เรา แบบว่า มีโอกาสในการที่จะเป็นผู้ให้บ้างเพื่อให้โครงการนี้ค่ะยังคงอยู่ต่อไปค่ะ
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนาน คิดพูดทำนำสู่ความสำเร็จกับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ขาดความมั่นใจในตนเอง ประหม่าทุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กร สถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะห์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า ท่านอาจารย์สุธรรมบุญมาเลิศนะครับยังอยู่กับเราในช่วงของวันละหะดีษซึ่งท่านได้นำเรื่องราวต่างๆนะครับมาฝากกับเราเพื่อการปฏิบัติที่ถูกต้องอาจารย์พร้อมแล้วที่จะพบกับเราในช่วงนี้ครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติสุขความรักความเมตตา ความเป็นสิริมงคลจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันละหะดีษวันนี้ขอนำเสนอหะดีษที่รายงานโดยท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัร โดยหะดีษมีใจความว่า อันอิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาวะอันอาอิชะตะและรายงานโดยพระนางอาอิชะห์เช่นกันรอฎิยัลลอฮุอันฮากอละทั้งสองได้กล่าวว่ากอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาซาละญิบรีลุยูซีนีบิลจาริฮัตตาซะนันตุอันนะฮูซะยุวัรริซะฮู มุตตะฟะกุนอะลัยฮิหะดีษบันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรีและมุสลิมความว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าญิบรีลยังคงมาสั่งเสียฉันเกี่ยวกับเรื่องของผู้ที่เป็น เพื่อนบ้านจนกระทั่งทำให้ฉันคิดว่าญิบรีลนั้นน่ะสามารถที่จะรับมรดกจากเพื่อนบ้านของฉันด้วยซ้ำท่านทั้งหลายครับ หะดีษบทนี้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต้องการจะบอกกับพวกเราว่าความสำคัญของเพื่อนบ้านเปรียบเสมือนกับญาติใกล้ชิดคำว่าญาติหรือคำว่าเพื่อนบ้านในอิสลามแล้ว หมายถึงคนที่อยู่บ้านใกล้กับเราทางด้านหน้าไปสี่สิบหลังนับไปสี่สิบหลัง ทางด้านหลังบ้านเราอีกสี่สิบหลังทางด้านขวามืออีกสี่สิบหลังทางด้านซ้ายมืออีกสี่สิบหลัง นี่เรียกว่าเป็นคำนิยามของคำว่าเพื่อนบ้านหนึ่งร้อยหกสิบหลังคาเรือน ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าญิบรีลได้มาสั่งเสีย หมายความว่า ญิบรีลมาบอกกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าเพื่อนบ้านนั้นมีความสำคัญมาก ถ้าหากว่า เราให้ความสำคัญกับเพื่อนบ้าน เสมือนกับเรานั้นจะอยู่กับญาติใกล้ชิดของเราเหมือนกับว่าเราสามารถที่จะรับมรดก กันซึ่งกันและกันได้ ซึ่งคนที่จะรับมรดกซึ่งกันและกันก็คือต้องเป็นญาติใกล้ชิด นะท่านรอซูลบอกตรงนี้ว่าเหมือนกับว่าจะรับมรดกกันได้ตรงนี้ หมายความว่าเราจะต้องอยู่กับเพื่อนบ้าน ในรูปแบบที่ดีที่สุดถ้อยทีถ้อยอาศัยยังมีอีกหะดีษหนึ่งที่บอกกับพวกเราโดยรายงานจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับพวกเราว่า ใครก็ตามที่เขาได้เป็นผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและวันปรโลกแล้วเขาจะต้องไม่ทำให้ไม่เกิดอันตรายกับ เพื่อนบ้านของเขาคำว่าอันตรายตรงนี้มันกินความทั้งหมด ไม่ว่าอันตรายที่ได้รับ ด้วยร่างกาย หรือว่าอันตรายที่จะได้รับด้วยความรู้สึกและจิตใจ นั่นก็หมายถึง เราจะต้องงด ในการที่จะทำร้ายเพื่อนบ้านไม่ว่าจะด้วยการกระทำหรือด้วยคำพูดท่านทั้งหลายครับท่านอุมัรเคยบอกกับพวกเราว่า เอคตรยาร์กอบลัดดาร์ท่านจงเลือกเพื่อนบ้านก่อนที่จะเลือกซื้อบ้าน มันเป็นจริงนะครับ เพราะถ้าหากว่าเพื่อนบ้านดี เราจะอยู่อย่างมีความสุขสงบ เราจะอยู่กันอย่างสบาย ซึ่งคำว่าญาติตรงนี้ ไม่ได้หมายความว่าเพื่อนบ้านที่เป็นมุสลิมเท่านั้น หากแต่ว่าใครก็ตามที่อยู่เคียงข้างเรา เขาจะเป็นมุสลิมเขาจะไม่ใช่มุสลิม หน้าที่ของเราก็คือเราจะต้องทำดีกับเพื่อนบ้านของเรา ตามที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บอกกับพวกเราเอาไว้ ซึ่งนั่นหมายความว่าทั้งๆที่เราอยู่ห้อมล้อมไปด้วยกับบุคคลผู้คน แต่เหมือนกับว่าเรานั้นอยู่คนเดียว ต่างคนต่างอยู่ซึ่งนั่นไม่ใช่แบบฉบับที่อิสลามได้สอนพวกเราเอาไว้ ท่านทั้งหลายครับ การมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกันกับเพื่อนบ้าน ในหนึ่งร้อยหกสิบหลังที่เป็นเพื่อนบ้านเรานั้นถือเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องกระทำ เป็นหน้าที่ที่เราจะต้อง ทำให้มันเกิดผลขึ้นมาให้ได้ เพื่อเราจะอยู่กันอย่างมีความสุขวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วจนกว่าเราจะพบกันในตอนต่อไปอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า การให้ความร่วมมือกับหน่วยราชการและสำนักจุฬาราชมนตรีในการประกอบศาสนกิจถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับเพราะเป็นการป้องกันและลดจำนวนผู้ติดเชื้อให้น้อยลง ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งในการปฏิบัตินะครับการสวมหน้ากากอนามัยใส่ใจการล้างมือถือระยะห่างเดินทางเมื่อจำเป็น เน้นการฉีดวัคซีน เราจะร่วมขอดุอาด้วยกันนะครับเพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปพร้อมๆกันครับ ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ขาดความมั่นใจในตนเอง ประหม่าทุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กรสถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะห์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับเรากลับมาพบกับช่วงของหน้าต่างกอทกันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งท่านผู้ชมครับเรื่องราวของฮาลาลนั้นแน่นอนละครับเราได้คุยต่อเนื่องกันมาเป็นระยะระยะนะครับอันนี้เราทราบว่าฮาลาลนั้นมีการสนับสนุนเรื่องการส่งออกนะฮะแต่นี้แน่นอนเมื่อมีการสนับสนุนเรื่องการส่งออกแล้วมันต้องมีองค์กรนะฮะระหว่างทั้งในประเทศไทยและในต่างประเทศเนี่ยช่วยเกื้อหนุนกันวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงประเด็นเหล่านี้นะฮะซึ่งผู้ร่วมพูดคุยกับเราผ่านในระบบซูมนะครับคือท่านเลขานุการฝ่ายกิจการฮาลาลวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านนะฮะท่านสุวัฒน์กุบกระบี่ครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับฮะอย่างที่ผมเกริ่นไปเมื่อตอนต้นนะครับว่า กิจการฮาลาลเนี่ยนะครับสินค้าที่มีตราฮาลาลเป็นส่วนช่วยสนับสนุนส่งเสริมในเรื่องของการส่งออกให้ดีขึ้นนั่นเองแต่คราวนี้ว่าพอมีตราฮาลาลหรือกิจการฮาลาลเนี่ยนะครับแสดงว่าเราต้องได้รับการยอมรับนะฮะแน่นอนในประเทศเราได้รับการยอมรับการส่งออกก็ต้องได้รับการยอมรับจากนานาชาติในต่างประเทศเหมือนกัน ในสิ่งเหล่านี้เรามีความเชื่อมโยงหรือความร่วมมืออย่างไรครับกับองค์กรมุสลิมในระดับนานาชาติครับอาจารย์ครับ
ครับผมขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับ
ต้องขอเกริ่นก่อนนะครับว่า
ครับ
ฮาลาลประเทศไทยเนี่ยดำเนินกิจการมาตั้งแต่ปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับในยุคนั้นท่านอาจารย์ต่วนสุวรรณศาสตร์เป็นจุฬาราชมนตรี
ครับ
จนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ยรวมแล้ว เจ็ดสิบสามปี
อืม
เจ็ดสิบ กว่าปีนะครับ ก็ได้มีการพัฒนามีการ ยกระดับ ขึ้นมาโดยตลอด จนกระทั่งปัจจุบันนี้ประเทศไทย มีสถานประกอบการ ที่ได้รับการรับรองฮาลาลเนี่ยมากกว่า ห้าพัน แห่ง
อืมครับ
นะครับมีผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองฮาลาลมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น รายการด้วยกัน
อืมครับ
นะครับซึ่งผลิตภัณฑ์ที่ ผ่านการรับรองฮาลาลของประเทศไทยเนี่ย ได้สร้างรายได้ให้กับประเทศไม่น้อยกว่า สองแสน ล้านต่อปี
ครับอืม
นะครับ ซึ่งจัดอยู่ในอันดับที่เก้าของการส่งออก
อืม
ระดับโลก นะครับในเรื่องของสินค้าฮาลาล
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็โดยการคาดการณ์ของ ทางรัฐบาลนะครับกรมกรมส่งเสริมการส่งออกเนี่ยคาดการณ์ว่าการส่งออกของเราจะเพิ่มขึ้นอีก
ครับ
สามเปอร์เซ็นต์ จากยอดส่งออกปีที่แล้วนะครับในในปีต่อไป
อืม ครับ
นะครับซึ่งส่วนนี้ ก็น่าจะเป็นส่วน ส่วนหนึ่งที่ชี้วัดว่าเราได้รับการยอมรับจากนานาชาติในระดับต้นๆเลยทีเดียวนะครับส่วนเรื่องของการเชื่อมโยง
อืม ครับ
หรือร่วมมือกับองค์กร ระดับนานาชาตินั้น นะครับในภาพรวมปัจจุบันเราต้องยอมรับว่า
ครับ
ในแต่ละประเทศเนี่ยได้เริ่มมีการ สร้างเงื่อนไขในการนำเข้าสินค้า
อืม
เพื่อ เป็นการกีดกันทางการค้าพูดง่ายๆนะครับ
ครับครับ
มากขึ้น และที่สำคัญก็คือเรื่องฮาลาลเนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งที่
อืม
เขาเอามาเป็นเงื่อนไขในการกีดกันทางการค้าในหลายๆประเทศ
อ๋อครับครับ
นะครับซึ่งมีการ ดำเนินการตั้งกำแพงโดยมีการสร้างมาตรฐานต่างๆนะครับทั้งนี้เพื่อควบคุมปริมาณ
อืม
สินค้านำเข้า ไปจำหน่ายในประเทศของตัวเอง
ครับ
นะครับ แต่ว่า สำหรับประเทศไทยนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ ที่ดีนะครับที่ก่อนหน้านี้องค์การรับรองฮาลาลของประเทศไทยซึ่งนำโดย คณะกรรมการกลางอิสลามประเทศไทยเนี่ยได้มีความร่วมมือ
ครับ อืม
กับองค์กรรับรองฮาลาลนานาชาติในหลายประเทศ
อือฮึ
มาแล้วนะครับและหลังจากนี้ ถ้าหากว่าผ่านพ้นสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ครับ
นะครับ
อือฮึ
เชื่อว่าการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมฮาลาลก็คงจะดำเนินการได้เต็มรูปแบบนะครับตรงนี้เพื่อเพื่อเป็นการนำ เป็นผู้นำด้านอุตสาหกรรมฮาลาลของโลกตามนโยบายการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติต่อไปครับ
ครับผมตรงนี้น่าสนใจนะที่อาจารย์ได้พูดถึงเนี่ยฮาลาลมีส่วนผลักดันแล้วก็การเติบโตนะฮะก็จะมีขึ้นอีกจากการประเมินนะฮะของทางหน่วยงานราชการนั่นเองอาจารย์ฮะความร่วมมือความเชื่อมโยงเรารู้แล้วว่านานาชาติยอมรับแต่นี้ในส่วนของทั้งโลกเนี่ยมันจะต้องมีองค์กรนำนะฮะในการที่จะประสานความร่วมมืออันนี้เนี่ยมีองค์กรอะไรเป็นองค์กรหลักในกลุ่มพี่น้องมุสลิมฮะเพื่อเป็นความรู้
ครับ ในเรื่องของการประสานความร่วมมือ <coughs> ในระดับนานาชาติเนี่ย
ครับ
องค์กรองค์กรรับรองฮาลาลของประเทศไทยเนี่ยหมายถึง สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามประเทศไทยเนี่ยได้เข้าร่วม
ครับ
กับ ซีมิกนะครับเป็นองค์กร
อืม
ระดับนานาชาติ
ครับ
อีกองค์กรหนึ่งนะครับในนามของสถาบันมาตรฐานฮาลาลนะครับซึ่ง
ครับ อ๋อฮะ
ซึ่งนำโดย รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปกรณ์ปิยากรนะครับ
ครับ
ซึ่งสถาบันมาตรฐานฮาลาลเนี่ยก็เป็นหน่วยงานภายใต้สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามประเทศไทย
ครับ
ซึ่งในเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยากนะครับที่ ประเทศนอนมุสลิมหรือประเทศที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ยจะไปเป็นสมาชิก
อืม
กับองค์กรนี้ได้นะครับซึ่งองค์กรนี้มีสมาชิกทั้งหมด
อ๋อครับ ครับ
ห้าสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก
ครับ
นะครับแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศนอนมุสลิมประเทศเดียวที่ที่เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของ ซีมิกนี้ได้นะครับ
อืม
เพราะนั้นจึงทำให้องค์กร รับรองฮาลาลของประเทศไทยเนี่ยได้รับการยอมรับจากประเทศสมาชิกต่างๆนะครับซึ่งส่งผลให้
ครับ
สินค้าฮาลาลของไทยเนี่ยได้รับการยอมรับอย่างต่อเนื่องนะครับในระดับนานาชาติเลยทีเดียวครับ
อืม ครับนั่นหมายถึงว่าพอย้อนกลับไปในข้อแรกที่เราคุยกันประเด็นแรกเนี่ยการกีดกันทางการค้าในเรื่องฮาลาลที่เขาเอามาจะเป็นกำแพงเนี่ยมันก็จะง่ายลง ในการที่จะส่งออกเพราะเรามีความเชื่อมโยงกันนะในระดับนานาชาติซึ่งแต่ละประเทศห้าสิบกว่าประเทศที่อาจารย์ได้พูดถึงมันก็เป็นประโยชน์กับประเทศไทยโดยตรงเลยฮะนี่ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับและนอกจากนั้นเนี่ยส่วนในในระดับภูมิภาคเนี่ยนะครับ
ครับ
หน่วยรับรองฮาลาลของประเทศไทยเนี่ยได้เข้าร่วมกับอาเซียน Working Group on Halal Food นะครับโดย
อ๋อครับ
โดยมีสิบประเทศสมาชิกในอาเซียน นะครับ
อืม
ซึ่งก็ได้มีการจัดประชุมในทุกๆปีนะครับ
ครับ
โดยหลักๆแล้วก็จะเป็นในด้านความร่วมมือระหว่างกัน นะครับแล้วก็มีการ
อืม
ร่วมกันสร้างมาตรฐานฮาลาลในระดับอาเซียนนะครับจะมีในบางประเทศที่ จะมีเงื่อนไขเป็นการเฉพาะมากกว่าประเทศอื่น
ครับ ฮะ
นะครับตั้งกำแพงมากกว่าประเทศอื่น
เออฮะฮะ
นะครับ ทำให้ทำให้เราต้องมีความร่วมมือระหว่าง ระหว่างประเทศนั้นเป็นการเฉพาะ นะครับโดยเป็นไปตาม
อ่าเป็นพิเศษเป็นช่องทางพิเศษไป
ครับ
เออ
ใช่ครับโดยต้องทำตามเงื่อนไขที่ประเทศนั้นกำหนดนะครับอย่างเช่น
อืม
ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยนะครับยู
ครับครับ
เอที่เรียกว่า ยู เอ อี เนี่ยนะครับ
ฮะฮะฮะ
ถือว่าเป็นประเทศที่เป็นประเทศมหาอำนาจด้านเศรษฐกิจ
อืมใช่ครับ
ในกลุ่ม ในกลุ่มประเทศอ่าวอาหรับหรือ
ครับ
Gulf Cooperation Council หรือจี
อืมครับ
ซี ซี นะครับซึ่ง จะมาจะมีสมาชิกทั้งหมดหกประเทศด้วยกันนะครับก็คือ
ครับ
ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับซาอุดิอาระเบีย
อืม
นะคูเวตบาห์เรนกาตาร์โอมานนะครับ
อ๋อฮะ
กลุ่มประเทศเหล่านี้นะครับ ก็ร่วมกันใช้มาตรฐานของ ยู เอ อี นะครับเป็นบรรทัดฐานในการในการนำเข้าสินค้านะครับและเป็นกลุ่มประเทศที่ประเทศไทยเนี่ยส่งสินค้าฮาลาลเข้าไปเป็นจำนวนมากนะครับโดย
อืม อ๋อครับครับ
โดยเขาก็มีเงื่อนไขสำคัญ
ฮะ
นะและมีรายละเอียดเยอะเลยทีเดียวอย่างเช่น
ครับ
อย่างเช่นประเทศใดที่จะส่งสินค้าเข้าไปไปยัง ยู เอ อี เนี่ย
ครับ
นะครับหน่วยรับรองฮาลาลของประเทศนั้นจะต้องขึ้นทะเบียนกับ หน่วยงานของ เอส มา นะครับ
เอสมานี่คือของใครฮะ
ของประเทศของเขา
อ๋อฮะฮะฮะ
ของครับ ครับ
อืม
เออก็คือ Emirates Authority for Standardization
อืม
and Metrology นะครับ
อืมฮึ
ซึ่งตรงนี้ หน่วยรับรองฮาลาลของประเทศไทยได้ทำการขึ้นทะเบียนกับหน่วยงานของ เอส มา แล้วเมื่อวันที่เมื่อวันที่สองมีนาคม
อืมครับ
ปีปีสองห้าหกสามนะครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งตรงนี้ทำให้ส่งผลให้ผู้ประกอบการสามารถ ส่งออกสินค้าฮาลาลไปยังตลาด ยู เอ อี ได้ทั้ง
ครับ
นะครับและประเทศไทยได้เลือกช่วยเนี่ยใช้หน่วยรับรองของของ Emirates นะครับ International
อ๋อฮะครับ
Accreditation
อืมฮึอืมฮึ
Accreditation เนี่ยนะครับ Center นะครับซึ่งเป็นหน่วยงานราชการ
ครับ
ที่ตั้งอยู่ที่ประเทศ ที่เมืองดูไบนะครับ
อืม
โดยเดินทางมาตรวจเมื่อวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า ธันวาคมปีหกสองนะครับ
ครับ
หลังการตรวจประเมินแล้วแอคก็ได้ประกาศรับรองเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ หกสามครับ
อ๋อครับอย่างนี้หมายถึงว่าถ้าเขารับรองแล้วตราฮาลาลของเรานี้ก็จะมีผลในการส่งออกไปที่ยังกลุ่ม ยู เอ อี ที่ว่าเมื่อสักครู่
ยูเออีครับ
ใช่ไหมฮะ
ยู เอ อี และ จี ซี ซี ครับ
ฮะกับอีกหกประเทศในอ่าวนะฮะซึ่งที่อาจารย์พูดมานี่เป็นประเทศที่มีศักยภาพทุกประเทศเลย
ครับ
และเป็นเป้าใหญ่ในการส่งออกสินค้าฮาลาลของประเทศไทยใช่ไหม
ใช่ครับ ครับเป็นผู้ซื้อ
เพราะฉะนั้นแน่นอนแหละครับพอพอพูดอย่างนี้มันเหมือนกับเป็นระหว่างรัฐกับรัฐเลยไหมครับบางที
ครับ
รัฐบาลเนี่ยก็ต้องเข้ามาช่วยดูแลในเรื่องนี้กับสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยในเรื่องฮาลาลด้วยใช่ไหมครับ
ครับใช่
อืม
ใช่ครับ
ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจารย์จริงๆมันมีรายละเอียดอีกมากมายเลยที่ผมอยากจะคุยนะฮะแต่นี้ด้วยเวลามันจำกัดนะถ้าเรามีโอกาสเราคงจะมาคุยกันอีกนะเพื่อเป็น
ใช่ครับ ครับ
ข้อมูลนะให้กับพี่น้องประชาชน
ครับ
คนทั่วไปเนี่ยได้รับรู้รับทราบนะถึงแม้ว่ามันจะ
ครับ ครับผม
ลำบากนะมีความจำเป็นยังไงแต่ก็ต้องทำนะฮะเพื่ออย่างน้อยนะฮะเพื่อประเทศไทยของเราเพื่อระบบการส่งออกที่ดีขึ้นและเศรษฐกิจนั่นเองนะฮะ
ครับผมครับ
เอาละครับวันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์สุวัฒน์ กุบกระบี่เลขานุการฝ่ายกิจการฮาลาลเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้ให้เกียรติมาพูดคุยครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
ครับผม ครับ วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับท่านผู้ชมครับในช่วงหน้าต่างกอทวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้นะครับผมสมานงามขนงผู้ดำเนินรายการต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ และนี่คือทั้งหมดของรายการมุสลิมไทม์ซึ่งพบกับท่านผู้ชมเป็นประจำนะครับท่านผู้ชมครับเราอยู่ในสังคมนี้แน่นอนล่ะครับคำติฉินนินทาบางทีอาจจะมากระทบกับตัวเรานะครับเมื่อเราถูกนินทาถามว่าจิตใจเรามั่นคงขนาดไหนถ้าหากว่าเรามั่นคงและปล่อยผ่านไปก็จะทำให้จิตใจของเรานั้นสบายๆแต่ถ้าหากว่าเราไปยึดติดกับคำนินทาเหล่านั้นแน่นอนล่ะครับจะทำให้เรานั้นถดถอยและไม่สามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้ รายการมุสลิมไทม์พบกับท่านผู้ชมเป็นประจำนะครับทุกเช้าวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้าแห่งนี้วันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ อิสลามนั้นมิได้สั่งใช้ให้มุสลิมทุกคนนั้นละทิ้งจากโลกดุนยา แต่อิสลามสอนให้มุสลิมทุกคนนั้นอยู่บนโลกดุนยาอย่างมีความระมัดระวังไม่หลงลืมมัวเมากับโลกนี้จนลืมหน้าที่ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้ามอบให้ด้วยความรับผิดชอบ หลายคนหลงกับดุนยาจนลืมโลกอาคิเราะห์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าขอสาบานต่ออัลลอฮ์โลกดุนยาเปรียบเทียบกับโลกอาคิเราะห์เฉกเช่นบุคคลหนึ่งในหมู่พวกท่าน นำนิ้วชี้จุ่มลงในน้ำทะเล แล้วนำมันขึ้นมา จงพิจารณาเถิดว่าน้ำซึ่งเปียกนิ้วชี้นั้นมีปริมาณเท่าใด บันทึกโดยมุสลิม
فرحة الدنيا بلقاء الأحباب تزيد، والقلوب تذوب كأن الليل عيد.
لا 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 لا.